สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะกับรายการ The Money ที วี Online นะครับวันนี้ก็มีแอป มาแนะนำท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับผมแอปนี้ก็มีชื่อว่าแอป Daliy Scratch นั่นเองนะครับผมแอป Daliy Scratch นะครับก็จะเป็นแอปเล่นเกมที่น่าสนใจอีกแอปหนึ่งนะครับที่ไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดนะครับแต่ว่าวิธีการเล่นเกมของแอปนี้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในคลิปวิดีโอกัน สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจนะครับลิงก์ดาวน์โหลดแอปอยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมทำการดาวน์โหลดแอปติดตั้งลงเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อท่านผู้ชมเปิด แอปขึ้นมานะครับก็จะเข้าสู่หน้าตาของ แอปเขาแบบนี้เลยนะครับก็จะขึ้นเป็นชื่อแอปนะครับ Daliy Scratch นั่นเองนะครับผมถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมหลังจากที่รอระบบเขาโหลดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็รอระบบเขาโหลดหน้าแอปนะครับให้เต็มหลอดนะครับเมื่อเต็มเสร็จแล้วเนี่ยนะครับระบบเขาจะพาเราเข้ามาสู่หน้า ระบบของแอปเขานะครับหน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมโอเคทีนี้นะครับอันดับแรกนะครับให้เราไปที่ขีดสามขีดด้านบนก่อนนะครับเมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะขึ้นหน้า Cash out นะครับตรงนี้นะครับ หน้า Cash out แล้วก็ข้อมูลของแอปเขาจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับส่วนการถอนเงินจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดการถอนเงินเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชม เข้าใจง่ายๆก่อนนะครับทีนี้ให้เราไปลงทะเบียนนะครับให้เรากดไปที่ ล็อกอินนะครับด้านบนนะครับหลังจากที่เรากดไปแล้วนะครับผมก็จะมี หน้านี้เด้งขึ้นมานะครับ สำหรับการลงทะเบียนนะครับการล็อกอินนะครับในเกมนี้นะครับก็ มีช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับก็คือ Facebook นั่นเองนะครับเราสามารถล็อกอินแอปนี้นะครับได้ช่องทางเดียวเท่านั้นนั่นก็คือช่องทาง Facebook นั่นเองนะครับผมให้เรากดไปที่ปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะครับเพื่อทำการเชื่อมต่อกับบัญชี Facebook ของเราทันทีนะครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับระบบเขาก็จะพาเรา กลับมาสู่หน้าหลักของแอปนะครับนั่นก็คือหน้าเล่นเกมนั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับ ให้เราไปที่ ด้านบนของหน้าหลักก่อนนะครับไปที่ตรงนี้นะครับก็คือไปที่เช็คอินก่อนนะครับเราสามารถเคลมนะครับ Daily Login นั่นเองนะครับเราสามารถเคลมไปที่ สองพัน คะแนนได้นะครับเรากดเคลมไปเลยนะครับผม เมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะขึ้นยอดอ่าเงินรางวัลนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นยอดคะแนนสะสมของเรานะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูเมนูด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าหลักนะครับ ก็คือหน้าตรงนี้นะครับ ด้านล่างลงมานะครับ จะเป็นหน้าหมุนวงล้อนะครับ เราสามารถหมุนสปรินเนี่ยนะครับ ได้ทั้งหมด สาม ครั้งนั่นเองนะครับ อ่า ต่อการดูวิดีโอนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราเข้ามาเราสามารถกดไปที่ฟรีได้เลยนะครับ เราสามารถหมุนฟรีได้นะครับ ได้คะแนนมา ห้าพัน นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรากดไปที่เคลมคูณสอง เราสามารถดูวิดีโอเราก็จะได้คะแนนคูณสองเพิ่มขึ้นไปเป็น หนึ่งหมื่น นะครับ เราจะดูไหมนะครับ ถ้าเราดูก็กดเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่ดูเราก็กดเคลมด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะมันจะมีปุ่มเคลมให้ด้านล่างอยู่แล้วนะครับ อันนี้ขออนุญาตเบาเสียง อ่า โฆษณานิดนึงนะครับ เราก็พยายามดูโฆษณาให้จบนะครับ การดูโฆษณาพวกนี้นะครับ หลังจากที่เราเล่นเกมไปแล้วเนี่ย บางเกมเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นโฆษณาขึ้นมาให้ว่าเราจะดูโฆษณาไหม ถ้าเราดูเนี่ยเราจะได้คะแนนคูณเพิ่มนะครับ ผมแนะนำอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะได้สะสมคะแนนได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ โฆษณามันก็เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่เราดูโฆษณาจบแล้วนะครับ เรากดกากบาทปิดออกไปนะครับ ก็จะ กลับมาสู่หน้าหมุนวงล้อเหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างเนี่ยปุ่มสีน้ำเงินครั้งแรกเนี่ยนะครับ เราสามารถหมุนฟรีได้นะครับ แต่ว่าข้างบนเนี่ยนะครับ เราสามารถ หมุนได้ทั้งหมด สาม ครั้งนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราทุกครั้งที่หมุนเนี่ยนะครับ สามารถดูโฆษณาก่อนนะครับ เขาถึงจะให้เราหมุนนั่นเองนะฮะ อันนี้ผมจะไม่หมุนให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม ให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ลองเข้ามา อ่า เล่นกันดูเองนะครับ โอเค ทีนี้ ถัดมาเมนูที่สามก็คือ Lucky Card นั่นเองนะครับผม Lucky Card เนี่ยนะครับ จะเป็นการทาย อ่า การ์ดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เมื่อเราทายจบแล้วนะครับ ก็ให้เราดู ปุ่มสีเหลืองนะครับ กดดูโฆษณาไปเลยนะครับ ทุกครั้งที่เราเปิดคะแนนได้เนี่ยนะครับ คะแนนทั้งหมดที่เราเปิดได้เนี่ยจะขึ้นมารวมกับข้างบนทันทีนะครับ อันนี้โฆษณาจะโหลดช้านิดนึงนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าโฆษณา อ่า ช้าเกินไปนะครับ เราไม่ต้องดูนะครับ เราก็ข้ามไปดู เราก็ข้ามเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถมาเปิดป้ายได้อีกทีหนึ่งก็อีกสองชั่วโมงข้างหน้านะครับ สองชั่วโมง สองถึงสามชั่วโมงข้างหน้านะครับผม โอเค ทีนี้มาดูเมนูที่สี่นะครับ ด้านล่างเมนูถ้วยทอง เมนูนี้จะถูกรวบรวม อ่า หน้า สถิติคนที่เขาเล่นได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับ ประจำวันประจำสัปดาห์นะครับ จะอยู่ถูกรวบรวมไว้ในหน้านี้หมดเลยนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เรากลับมาดูหน้าหลักนะครับ หน้าหลักเนี่ยนะครับทำงานยังไงนะครับ เล่นยังไงนะครับ ป้ายพวกนี้นะครับ เราสามารถ กดเข้าไปนะครับ เพื่อทำการ Scratch หรือทำการขูดบัตรพวกนี้นั่นเองนะครับ นี่ขูดอย่างนี้นะครับ เมื่อขูดจบแล้วนะครับ คะแนนพวกนี้นะครับ ก็จะถูกรวบรวมขึ้นมา ขึ้นไปสะสมให้เรานะครับ ด้านบนทันทีนะครับผม ขูดป้ายต่อไปได้เลยนะครับ เราพยายามดูป้ายที่เขาบอกนะครับว่า เขาหมายถึงอะไรนะครับ เขาให้เราจับคู่อะไรนะครับ เราก็พยายามดูไป เรื่อยๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ บางทีเราขูดมาเราก็จะได้เงินนะครับ ยอดเงินก็จะถูกขึ้นมาสะสมไว้ด้านบน นะครับ ประมาณนี้นะฮะ กดดูไปเรื่อยๆนะครับ บางป้ายจะถูกล็อกอยู่นะครับ ถ้าเรากดเข้ามาเนี่ย เขาจะขึ้นบอกว่า unlock focus นะครับ ก็คือถ้าเรากดไปที่ปุ่มนี้นะครับ เราสามารถ ดูโฆษณาเพื่อปลดล็อกได้นะครับ อีกสี่ป้ายโฆษณานั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะ ทุกๆอ่าสี่ป้ายนะครับ เราสามารถดูโฆษณาได้หนึ่งครั้งเพื่อปลดล็อกครั้งละสี่ป้ายนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้ให้เรามาที่ขีดสามขีดด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อไปดูหน้าการถอนเงินนั่นเองนะครับ ไปที่ปุ่ม Cash Out ครับ ทีนี้เมื่อเรามาที่ปุ่ม Cash Out เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกนะครับ ขั้นตอนการถอนเงินเนี่ยนะครับ เราสามารถถอนได้ อ่า เข้าบัญชี PayPal นะครับ ก็คือปุ่ม Cash Out เนี่ยนะครับ สามารถถอนเข้าบัญชี PayPal นะครับ ก็คือ ปุ่ม PayPal นะครับ เราสามารถถอนได้ทั้งหมด แปด แปด ตัวเลือกนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ ส่วนยอดคะแนนเนี่ยนะครับ ด้านบนเนี่ยเขาจะบอกเลย ห้าสิบ ยอดเงินสะสมถึง ห้าสิบ เนี่ย เราสามารถถอนได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับ เราต้องสะสมคะแนนรางวัลนะครับ ถึง สิบ ล้านนะครับ ห้าสิบ ดอลลาร์เนี่ย ถึง ห้าสิบ ล้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นยอดเงินนะครับ กับยอดคะแนนนะ ถ้าเราสะสมคะแนนได้ถึงยอดที่เขาบอกเนี่ย เราสามารถมากดถอนได้นะครับ แต่ถ้าเราสะสมถึง ยอดเงินที่เขาบอก เราสามารถกดถอนได้เหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้ มีทั้งหมด แปด ตัวเลือกนะครับ แต่ว่าดูรายละเอียดด้านล่างดีๆ ว่าเป็นเหรียญกับเป็นเงินนะนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองถอนเงินให้ท่านผู้ชมดูก่อน อ่ะ สมมุตินะ กดเข้าไป ตอนนี้ยอดเงินเรายังไม่ถึง เขาก็ไม่ให้เราถอนนะครับ สำหรับแอปนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าผมสะสมยอดคะแนนได้ถึงครบเมื่อไหร่นะครับ ผมจะมาทำการรีวิวถอนเงินให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แอปนี้นะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างได้เงินง่ายมากนะครับ สะสมแต้มง่าย สะสมได้เงินง่ายนะครับ แล้วก็ยอดเงินเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่ายอดคะแนนเขาก็แจกให้เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ใครจะทำก็ได้ ใครจะเชื่อก็ได้นะครับ ใครไม่เชื่อหรือว่ามันเวอร์ไป หรือว่ามันแจกคะแนนเยอะไปนะครับ คุณก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับสำหรับแอปนี้นะ ผมแนะนำให้กับคนที่อยากจะเล่นนะครับ คนที่สนใจคิดว่า มันน่าลอง น่าลุ้นนะครับ ลองโหลดเข้ามานะครับ อันนี้ผมไม่ได้ชวนคนที่เขาสนใจจริงๆ อยากจะลองเล่นแอปนี้ดูนะครับ ก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับ เผื่อ บางทีเนี่ยนะครับ เงินรางวัลพวกนี้นะครับ มันอาจจะเข้าไปอยู่ในบัญชี PayPal ของคุณก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ ไม่เสียหายอะไรนะครับ เพราะว่า ไม่อยากให้พลาดนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างได้เงินเยอะนะครับ แต่ว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมลองก่อนนะครับ ใครอยากจะลองก็ได้ ใครไม่ลองก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าแอปนี้เนี่ยผมก็ อ่า ถูกแนะนำมาจากในกลุ่ม อ่า แอปทำงานออนไลน์ของต่างประเทศเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมก็ อ่า เห็นว่าต่างประเทศเนี่ยเขาทำเงินจากแอปนี้ได้เยอะนะครับ ผมก็เลยเอามารีวิวดูนะครับ เผื่อเป็นช่องทางนะครับ ทางเลือกให้กับ ใครบางคนหรือคนบางกลุ่มนะครับที่สนใจนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะนะครับว่า มันอาจจะไม่เหมาะ กับทุกคนนะครับ มันอาจจะเหมาะกับใครบางคนที่สนใจอยากจะเล่นเกมนี้เท่านั้นนะครับ ผมขอพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโอ้ยเอามาแนะนำเดี๋ยวโหลดกันมาเล่นหมดทุกคนแล้วทีนี้ พอเล่นไปแอปเขาไม่จ่ายตังค์หาว่าผมหลอกลวงอีกยังไงมันมันก็ อ่าจะหาว่าผมหลอกลวงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าใจตรงนี้ว่าอยากให้ดูเป็นทางเลือกดีกว่านะครับ ว่าใครอยากจะลองทำตามหรือใครอยากจะลองเล่นดูอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ชวนคุณมาลงทุนนะครับ ผมไม่ได้ชวนทุกคน มา อ่าเสียเงินนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันฟรีนะครับ ก็ไม่อยากให้พลาดนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอฝากไว้เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับ ใครสนใจก็ลองเข้ามา อ่าโหลดมาเล่นกันดูแล้วกันนะครับผม หากใครมีข้อสงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอปนี้ผมสะสมคะแนนได้ครบเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาทำการถอนเงินให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเงินเข้าหรือไม่เข้านะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับวิดีโอนี้หากท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ